สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้กะอยู่คอกบ้านๆเลี้ยงวัวโค้งค่ะอ่าเป็นคอกที่ซื้องัวโค้งเข้ามาเลี้ยงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องยังจำได้เนาะค่ะ แม่ขาวน้อยตัวนี้นี่ เคยซื้อเข่าคอกมาเนาะค่ะซื้อเข่าคอกมาเลี้ยง แล้วก็เผอิญว่าเมื่อนี้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามีมี พี่น้องไทยบ้านนี่แหละค่ะ มาซื้อเขาต่อแล้วก็สิเอาไปเลี้ยงเนาะค่ะ มาซื้อเพิ่นต่อสิเอาเพิ่นไปเลี้ยง แล้วก็ ปล่อยในราคาสามสิบเก้า คะแนนเนาะค่ะพอดีว่าท้องใกล้ออกแล้วอะค่ะนะคะ สังเกตเบื้องราวนมเขาเนาะค่ะ คือท้องใกล้สิออกลูกกำหนดคลอดเขาคือ ช่วงเดือนมกราค่ะกะตกลงราคากันเรียบร้อย เดี๋ยวมืออื่นเพิ่นกสิมาเอาเนาะค่ะ อันนั้นคือเฮานมเขาใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ท้องใหญ่พ้นใหญ่ดีเนาะค่ะ ตัวนี้หัวแดงหลังแดงค่ะ พี่น้อง กินเก่งเนาะค่ะ กินเก่งมาก นี่ค่ะพี่น้อง ปล่อยไปละ นี่ โหใหญ่มาก <laughs> พุงใหญ่นะคะ กินเก่งค่ะพี่น้อง กินเก่งมาก ใส่ระยะเวลาในการเลี้ยงเนาะค่ะตัวนี้ก็ใส่ระยะเวลาซื้อมาตอนนั้นกับประมาณสองเดือนค่ะซื้องัวโค้งม้าซื้อแม่แยกลูกม้าประมาณสองเดือนแล้วก็เป็นสัตว์ค่ะ แล้วก็ผสมผสมรอบแรกแล้วก็ผ่านเลยนะคะในท้องนี่คือเอ่อลูกปีศาจแดงสำหรับสำหรับผู้ใดที่ต้องการซื้องัวท้องอะค่ะงัวท้องใกล้คลอดไปเลี้ยง ราคาสามสิบเก้าคะแนนนี่ถือว่า <laughs> ถือว่าเป็นตาเลี้ยงเลยนะคะบ่จำเป็นต้องตรวจท้องน้ำ ท้องใหญ่แห้งแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ ค่ะเบิ่งเฮานมเขาจะมืดนิดนึงเด้อค่ะเพราะว่าย้อนแสง นะคะเฮานมเขากับม้าแห้งแล้วค่ะพี่น้อง กับปล่อยไปอ่าเพิ่นกะตั้งทาซื้อไปเลี้ยง อ่าตั้งทาซื้อไปเลี้ยง ลักษณะเด่นของวัวตัวนี้ก็คือในเรื่องของโพนล่ะค่ะ พี่น้องโพนใหญ่กินเก่งเนาะค่ะโพนใหญ่แล้วก็กินเก่งมากเลย กินหญ้าบ่เลือกเนาะค่ะ กินเก่งบ่เลือกหญ้าเลยพี่น้อง ลามเอ่อบ่เคยลามเนาะค่ะปล่อยตั้งเสียก็กินดีอยู่ดีเนาะค่ะ งัว งัวอยู่ดีนี่พี่น้อง ไปแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ท้องใหญ่ ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะคือคือแม่ขาวน้อยตัวนี้ผสมครั้งเดียวแล้ว ผ่านเลยค่ะผสมครั้งเดียวแล้วผ่านอันนี้คือข้อดีของเขา บ่คืองัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้องพวกบราห์มันหรือว่าพวกลูกกระทบจั่งซี้ค่ะพวกงัวหูจั่งซี้ค่ะผสมก็ค่อนข้างยาก งัวน้อยเขาทำการผสมเทียเดียวค่ะพี่น้องผสมเทียเดียวผ่านเลยค่ะตัวนี้ ในท้องกับลูกปีศาจแดง ลูกปีศาจแดงทับผสมตอนนั้นน่าอ่าน่าจะประมาณพันหนึ่งมั้งค่ะ ค่าผสมเพราะว่าเขาประกันแต่ว่าเขาก็ทับเทียเดียวเขาผ่านเลยค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ซื้อไปนะคะก็ล้อรุ่นอย่างเดียวเลยค่ะรุ่นตัวผู้รุ่นตัวแม่อ่ากินน่องตั้งเสียค่ะ รุ่นตัวผู้รุ่นรุ่นผู้รุ่นแม่แล้วก็กินน่องงัวผู้ทุกมื้อนี้ก็ขายง่ายเนาะค่ะเป็นเป็นงัวเนื้อขายง่ายคือกันเอ่อพ่อค้าช่วงหลังๆนี่ที่งัวเป็นโรคอะค่ะส่วนส่วนใหญ่จะถามหางัวผู้งัวผู้น้อยตั้งเสียค่ะหกเดือนเจ็ดเดือนเอาไปขุนเนาะค่ะขายง่ายคือกันงัวผู้ ขายง่ายคือกันค่ะ จริงๆส่วนตัวค่ะเป็นคนมักเลี้ยงงัวผู้นะหลังจากที่ลองเลี้ยงงัวมาสักพักรู้สึกว่าเอองัวผู้นี่ดีบ่ต้องจับสัตว์งัวบ่ต้องมาผสมเสียเวลาเนาะค่ะคือเอาเข้าคอกปุ๊บฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิจังซี้ค่ะ แล้วก็ขุนแล้วอาหารก็บ่จำเป็นที่จะต้องพิถีพิถันอาหารเนี่ยค่ะกินเอ่อกินอาหารคุณภาพต่ำก็ได้มีมีรามีเชื้อราถ้าเกิดว่าให้งัวแม่กินจั่งซี้ค่ะระยะยาวมีผลต่อระบบสืบพันธุ์แต่ถ้างัวผู้เนี่ยค่ะกินเข้าไปเลยค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะแต่สิมักเลี้ยงงัวต้นน้ำงัวต้นน้ำก็คืองัวแม่ งัวแม่แน่จั่งซี้ค่ะงัวลูกแน่จั่งซี้เป็นเป็นงัวต้นน้ำงัวพันธุ์น่ะค่ะเลี้ยงเฮ็ดพันธุ์จั่งซี้เขาเอิ้นว่างัวต้นน้ำเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะท่านใดที่แบบเพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะอ่าหลังจากนี้โบกะจะพยายามลงคลิปงัวให้หลายขึ้นหลังจากที่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปงัวเลยค่ะอ่าก็คือช่วงที่ผ่านมานี่งัวเป็นลัมปีเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ